เที่ยวหนึ่งวันพาตะลุยเมืองพังงาสองวันหนึ่งคืน มีที่ไหนดี มีที่ไหนเด็ด ตามมาเที่ยวด้วยกันนะครับ วันแรกเรามาเริ่มกันที่ขนมจีนพานเตนะครับอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา ขนมจีนที่นี่พิเศษตรงที่เราสามารถนำอาหารมาทานที่กลางลำธารได้เลยนะครับ เรามากันช่วงก่อนเที่ยงเนี่ยคนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ แต่บรรยากาศก็ยังดีอยู่ ยังพอมีที่ว่างให้เราแทรกอยู่บ้าง ที่นี่นะครับเราจะต้องสั่งอาหารตั้งแต่ด้านบนนะ แล้วก็ยกลงมาเอง โดยที่นี่จะเป็นขนมจีนบุฟเฟ่ต์นะครับแบบใส่ปิ่นโตมีทั้งหมดสี่น้ำยาสามารถเติมได้ เรานั่งกันสักพักนะครับก็มีเด็กไปเล่นน้ำเนี่ยได้บรรยากาศไปอีกแบบ ที่นี่เปิดบริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นนะครับปิดทุกวันพฤหัส เราเดินทางกันมาต่อนะครับกันที่คาเฟ่บุญตา แวะมาถ่ายรูปแล้วก็ทานกาแฟนิดหน่อยนะครับกับบรรยากาศที่ตกแต่งกับธีมดอกไม้ตลอดทั้งปี เราขับรถต่อมาไม่ไกลนะครับที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพังงา ที่นี่เป็นเหมือนสวนสัตว์ย่อมๆนะครับไม่มีค่าเข้าชมแต่สามารถอุดหนุนและบริจาคผ่านการซื้อกล้วยให้น้องๆกันได้นะครับตกเย็นเราขับขึ้นเขานะครับกับที่พักของเราวันนี้ที่จุดชมวิวอ่าวโต๊ะหลี เราจองเต็นท์ที่เรียกว่ามุมสวยที่สุดของที่นี่ ตกเย็นเราก็มาทานปิ้งย่างกันหน้าเต็นท์นะครับชมบรรยากาศเสม็ดนางชีกันแบบเต็มอิ่ม เช้าวันต่อมาเราไม่เจอทะเลหมอกนะทุกคนแต่ได้บรรยากาศแสงแรกแห่งอรุณทำให้เช้าวันนี้เป็นเช้าที่สดใสกว่าทุกวันนะครับที่นี่มีอาหารเช้าเป็นเซตเล็กๆบริการอยู่นะครับก่อนกลับเนี่ยเราก็แวะถ่ายรูปกันอีกสักนิดนึงเราออกเดินทางจากที่พักมาที่ตลาดลองแลบางนุอำเภอตะกั่วทุ่งที่นี่เป็นตลาดวันอาทิตย์นะครับมาในธีมตลาดย้อนยุคมีของพื้นบ้านของแปลกนะครับมีอาหารให้เลือกหลากหลายแต่ละร้านเนี่ยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นนะครับแต่ว่าช่วงบ่ายโมงเนี่ยก็เริ่มวายแล้วนะตกบ่ายเราก็แวะกันต่อมาถ่ายรูปคาเฟ่ที่เรียกว่าเป็นแม่กำปองแห่งเมืองพังงากับร้านมาการองคาเฟ่ครับที่นี่มี signature เป็นน้ำลูกชกนะใครชอบทาน texture แบบเคี้ยวหนุบๆนะครับต้องแวะมาลองกันเลยเราแวะมาถ่ายรูปกันจนมันมือนะครับก็ขับรถไปหาร้านอาหารอร่อยกันต่อกับร้านกับข้าวแม่กับร้านอาหารแกงใต้ในบรรยากาศสวนปาล์มอันร่มรื่นเราแวะผ่อนคลายที่นี่กันอยู่สักพักเลยนะครับแต่เราทานอาหารไม่หมดนะทุกคนเพราะว่าเราทานกันมาตลอดทางเลยเราเลยให้ที่ร้านใส่ถุงกลับบ้านนะก่อนกลับเนี่ยเราผ่านเหมืองหินทับปุดถ้ำทองหลางเราแวะถ่ายรูปแล้วก็เดินย่อยกันอีกสักหน่อยนึงบอกเลยว่าทริปนี้คุ้มแล้วก็สนุกมากเพื่อนๆมี plan ดีๆหรือว่าสถานที่เด็ดๆนะครับอย่าลืมแวะมาแนะนำเรากันบ้างนะครับ